ไม่ไกลน้ำมีที่งดงามบนดินแดน แม้ที่ดินน้อยนิดแต่ชีวิตยิ่งใหญ่ สุขใจผจญภัยกับพวกสหาย มากมายไร้ความทุกข์ใดๆ บางวันพลันมน แต่ไม่ต้องทนเนิ่นนาน เวลาที่ฮีโร่ โทษที่ฮีโร่ จะมีฮีโร่โผล่มาทันใด ฟิโอนาเธอช่างแสนกล้าผจญไฟ พอลีใส่ใจในที่เกิดเหตุ ช่างสมเพชคาลามิตี้ที่มีปัญหาแต่ว่าตัวเขาได้ไม่ได้ระวัง พลังฮีโร่ของเมืองทุกเรื่องไม่เคืองใจ ไปเถอะฮีโร่ โทษที่ฮีโร่ จะมีฮีโร่โผล่มาทันใด
คู่ซี้สี่ล้อพิทักษ์เมือง
ตอนเครื่องบินที่หายไป
เพราะฉันไม่มีเครื่องบอกทิศทางฉันถึงได้หลงทางอยู่อย่างนี้น่ะ เฮ้ย แต่ฉันพอจะรู้ว่าตอนนี้อยู่ไหน ฉันน่าจะอยู่แถวท่าเรือแล้วนะ ถ้าอย่างนั้นก็ ลองลงเลยดีกว่า ว้าว
อืมโอ้ อย่าแล้วอย่าแล้วจะหายไปไหนเนี่ยเธอน่าจะมาถึงที่นี่ตั้งนานแล้วนี่นาเอ้ย ทำไงดีใครๆคงต้องรอจดหมายกันแย่เลย หวังว่าเธอคงไม่หลงทางนะเนี่ย
โอ้โอ้ โอ้ โอ้ ดูหมอกพวกนี้สิ หวังว่าคงหมดไปในไม่ช้านะไม่งั้นฉันทำงานอะไรไม่ได้เลย เออ เอาหวัดดีหวัดดี
หวัดดีทอมมี่ไม่อยากเชื่อเลยว่าวันนี้หมอกจะหนาขนาดเนี้ย
แค่นี้นะเยอะเหรอ แต่ย้อนกลับไปในสมัยปู่ของปู่เนี่ยนะตอนนั้นนะมันเทียบไม่ได้กันสักกระติดหนึ่งมันน่าจะเกิดขึ้นเมื่อเออน่าจะร้อยกว่าปีได้ละมั้งในตอนนั้นนะหมอกมันหนาทึบจนมองไม่เห็นแล้วก็ชนกันเองด้วยล่ะนะ
ฉันจะไปเติมน้ำมันและซื้อ magazine สักหน่อยรู้ไหมวันนี้ฉบับใหม่วางแผงแล้วล่ะ
เธอจะซื้อแมกกาซีนเหรอ พูดเป็นเล่นนะ เพราะรถเพอร์ซี่ยังไม่มาส่งหนังสือเลยอะ
อะไรหนังสือยังไม่มาส่งเหรอ
ไม่มีอะฉันก็รอพัสดุที่จะมาถึงวันนี้เหมือนกัน ตอนนี้เราคงทำได้แต่รอเท่านั้นนะนะ ในสมัยปู่ของฉันเนี่ย กว่าไปรษณีย์จะมาตั้งอาทิตย์หนึ่งเนี่ย พวกเราก็ยังรอกันได้อะ
โอ้ไม่ แย่จังเลยงั้นฉันค่อยมาอีกทีดีกว่านะ
ใช่แบบนั้นคงจะดีกว่า ฉันว่าอีกไม่นานก็คงจะมาถึงล่ะ
งั้นไปก่อนนะ
บายบาย
ทราดีดาดีดูทราดีดูดีดีทราบิดาบิดาดูเออ เอ๊บจดหมายโอ้ยว่าง เอ้ยวิลลี่
เก่งมากพอลลี่
เฮ้ยขอบใจมากเลยฟิโอน่าเธอก็ไม่ใช่ย่อยเลยนะ
เอาตอนเด็กฉันไม่ได้เล่นให้ทีมจูเนียร์ไม่งั้นฉันคงจะมีทักษะมากกว่านี้นะเอาเอา
ยกเฮ้ย
เอ้ยระวังหน่อยสิจ๊ะ เออเออขอโทษนะอลิสฉันไม่ได้ตั้งใจอะ เกือบทำฉันหมดสวยเลยอะ รับแจ้งเหตุฉุกเฉินค่ะใช่ ใช่ ได้ค่ะโอเคเราจะรีบไปนะคะฟังนะเครื่องบินซินดี้ไม่ได้มาส่งจดหมายในวันนี้ดูเหมือนว่าเธอจะหายไปเพอร์ซี่รอเธออยู่ที่ท่าเรือ แล้วก็เป็นห่วงเธอมาก เป็นเรื่องไม่ดีเลยบางทีเธออาจจะหลงทางจากหมอกในตอนเช้าก็ได้ ใช่เพราะตั้งแต่เช้าเพอร์ซี่ยังไม่ได้ยินเสียงเธอเลยเนะ
โอ้ไม่มีแม้แต่อุบัติเหตุเหรอเราต้องหาเธอแล้วล่ะ
ใช่เราต้องรีบแล้ว
แน่นอน เราต้องรีบแล้วไปกันเถอะฟิโอน่าตอนนี้ต้อง
ปฏิบัติงา
ปฏิบัติงาน
น เย้
เย้
ทาดีดาดีดู ทาดีดาดีดีทาบิดาบิดาดู เอ้ย เฮ้ย ฉันเดินไปสักรอบเมืองแล้วยังไม่เห็นรถส่งจดหมายสักคันเดียวเลย อืม ฉันน่าจะปีนขึ้นไปบนต้นไม้เพื่ออยู่บนนั้นฉันจะได้เห็นรถส่งจดหมายสักคันก็ได้
หวัดดีเพอร์ซี่เกิดอะไรขึ้นเหรอ
โอ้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  ใช่ดีใจที่พวกคุณมานะฉันกลัวว่าอาจมีอะไรเกิดขึ้นกับซินดี้วันนี้เธอยังไม่มาส่งจดหมายเลยฉันยืนรอเธอตั้งแต่เช้าตั้งแต่เช้าเลยนะ
ใจเย็นๆนะเชื่อเถอะเราต้องหาเธอพบคิดว่าเธอจะใช้เส้นทางไหน
เออวันนี้เป็นวันจันทร์เธอก็มักจะต้องส่งจดหมายแล้วก็หนังสือพิมพ์ที่ท่าเรือในเมืองอะนะเธอน่าจะบินมาทางประภาคารนั่นไง
งั้นเราจะลองตามหาทางชายหาดแล้วก็หมู่บ้านที่ใกล้เคียงดู
ฉันว่าเป็นความคิดที่ดีนะ
ครับช่วยค้นหาเธอเลยนะครับขอร้องนะช่วยด่วนจีเลยนะ
ถ้าได้ข่าวเกี่ยวกับเธอเราจะบอกคุณทันที
โอ้ย แย่แล้วแย่แล้วฉันจะทำยังไงดีเนี่ยฮะโอ้ย
หวังว่าคงไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับซินดี้นะ
คิดแล้วก็น่ากลัวแต่ฉันว่าเราต้องเจอเธอแน่
<laughs> นั่นเสียงอะไรอ่ะ ฉันไม่เคยได้ยินนกร้องอย่างนี้เลย
อืม เออ
เออไม่ หยุดจี้ฉันนะ <laughs> ชิว
หวัดดีซินดี้เธอทำอะไรน่ะ
โอ้ ฉันดีใจที่เธอมา ฉันพยายามที่จะออกจากที่นี่ฉันว่านกพวกนี้จะสร้างรังบนหัวฉัน ใบพัดฉันจะเป็นรังนกอยู่แล้วล่ะ
เออ เออ
ไม่ต้องห่วงฉันไม่เป็นไรแต่ชิ้นส่วนบางชิ้นอาจพังแต่คิดว่าทอมมี่เขาแก้ไขได้นะ โอเคแล้วเธอไปอยู่บนนั้นได้ยังไงล่ะ อืม ฉันคิดว่าสาเหตุคงเป็นเพราะหมอกจัดในช่วงเช้าน่าอายจริงๆฉันไม่ควรที่จะบินในวันที่หมอกลงฉันคิดว่าฉันจะลงท่าเรือเพื่อมาส่งจดหมายแต่ว่า จู่ๆก็ลงมาที่นี่
เออดีแล้วล่ะที่เธอปลอดภัยเราจะพยายามเอาเธอลงมาให้ได้อะ ฉันคิดว่าเราต้องใช้ทั้งดิกซี่แล้วก็เทรซี่ช่วยพวกเขาคงอยู่ที่ปั๊มน้ำมันตอนกลางวันฉันจะไปหาพวกเขานะ
ใช่เป็นความคิดที่ดี
รอแป๊บ
เฮ้ยทำไมซุ่มซ่ามจัง มันเป็นอุบัติเหตุนะ เธอพูดถูก แต่ตอนนี้เพอร์ซี่จะเป็นยังไง ฉันจะไปรับเขาเขาจะได้ไม่ต้องห่วง รอก่อนนะฉันจะรีบกลับมา ไม่มีปัญหาโอ้ไม่ <laughs> เฮ้ยฉันจะทนไม่ไหวแล้วนะ <laughs>
เฮ้ยหวัดดีขอความช่วยเหลือหน่อยดิกซี่เทรซี่มีเวลาไหม
เอาฉันอยู่ในช่วงพักกลางวันน่ะ
ต้องการให้ช่วยอะไรจ๊ะ
เครื่องบินซินดี้ติดอยู่บนต้นไม้อะ เธอหลงทางเพราะว่าหมอกจัดและติดอยู่บนต้นไม้ตั้งแต่เวลาเช้า
โอ้ว้าวโอ้เป็นเหตุเหลือเชื่อจริงๆนะเนี่ยเธอติดอยู่บนต้นไม้จริงๆเหรอฮะ
ใช่เราจะต้องเอาเธอลงมาด่วนจีเลยเพื่อเพอร์ซี่จะได้ไปส่งไปรษณีย์นายจะช่วยได้ไหมอะดิกซี่
อืมอืมแน่นอนงั้นฉันกินข้าวกลางวันเสร็จก่อนก็แล้วกันนะเดี๋ยวจะไปช่วย
ดีเทรซี่เธอละงานที่นี่ก่อนไปช่วยซินดี้กันก่อนนะ
ได้สิฉันจะไปช่วย
เยี่ยมมากเลยตามฉันมาฉันจะพาพวกเธอไปที่นั่น
ฉันกำลังจะไป
เฮ้ย ไปเถอะนะดิกซี่ เอานี่ไปรีบไปส่งจดหมายก็แล้วกันนะ
เธอไม่เป็นไรจริงๆนะซินดี้
จริงสิ พอลลี่ตามรถหลายคันมาช่วยแล้วเธอไปเถอะนะ
เธอพูดถูกนะแล้วเจอกันที่ท่าเรือแล้วกันโชคดี
ดิกซี่นายคิดว่าจะใช้เครื่องมือช่วยพาซินดี้ลงมาจากต้นไม้ได้ไหมอะฮะ
เออคิดว่าน่าจะได้นะเดี๋ยวต้องต้องลองดูลองดูก่อนมา
โอ้ <laughs> ระวังฉันจะกัดจี้นะ
อ่าเรียบร้อยแล้ว
เออขอบคุณมากทุกคันเลยเราต้องพาเธอไปที่อู่ซ่อมทันทีเพื่อจะได้ซ่อมแซมเธอโดยเร็วที่สุดนะ ขอบคุณนะพวกเธอช่างใจดีจริงๆ
เก่งมากเลย ฉันจะนำหน้าไปเพื่อที่จะส่องไฟกระพริบเพื่อเตือนรถคันอื่นบนถนนเพราะว่าเทรซี่มีซินดี้อยู่ท้ายรถ
แบบว่าภาระหนักท้ายรถสินะโอ้ได้ขับนำไปฉันจะตามคุณเอง
ช่วยด้วยช่วยฉันที ช่วยหน่อย
เฮ้ยนั่นคาลามิตี้นี่ นายขึ้นไปทำอะไรบนนั้นน่ะ
ฉันจะขึ้นไปบนต้นไม้เพื่อจะมองหาเพอร์ซี่ว่าเขามาหรือยังนะแต่ก่อนที่ฉันจะมองหาอะไรอะไรเจอฉันก็ตกลงมาห้อยอยู่อย่างนี้และนายก็มาเจอนี่แหละยังนึกไม่ออกเลยว่าเกิดอะไรขึ้นน่ะแม่
<laughs> คงเพราะความซวยมาเยือนนายอีกแล้วอะรอก่อนนะเราจะช่วยนายลงมาเอง
ได้อยู่นิ่งๆนะฉันจะรับนายลงมา
ไง ก้าอุ้ยอุ้ยเขียว
อ่าได้แล้ว
เอ้าขอบใจนะฉันรู้สึกดีจริงๆที่ได้เห็นโลกแบบปกติไม่ห้อยหัวอีก
ไม่เป็นไร
แล้วพวกนายเห็นเพอร์ซี่ไปรษณีย์บ้างหรือเปล่าล่ะฮะ
เห็นเขาคงจะวุ่นอยู่กับการส่งไปรษณีย์แล้วล่ะ
สายขนาดนี้เนี่ยนะ
อืมไม่ใช่คุณคนเดียวที่ติดอยู่บนต้นไม้ฉันและจดหมายก็ติดอยู่ทั้งเช้าฉันว่าคุณน่าจะกลับไปดูกล่องจดหมายของคุณได้แล้วนะฉันว่าเราน่าจะไปได้แล้วอยากจะพูดว่าภาระของฉันมันกว้างและที่สำคัญมันหนักนะเนี่ย
ตกลงเลยขอบใจที่ช่วยฉันนะ งั้นฉันกลับบ้านก่อนละบาย
บาย
บาย
อืม
วู้ฮู้ magazine มาแล้ว ไม่ อย่าโดน <laughs> ฉันจะกะจี้นะ
ไปก่อนนะฉันคงจะต้องกลับแล้วล่ะ
ขอบคุณที่ช่วยพวกเรานะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อืมบาย
เฮ้ย เป็นไงบ้าง เจอซินดี้ไหม
เจอซี่เออเธอหลงทางเพราะหมอกจัดอย่างที่เราคิดกันไว้เลย
และเธอก็ติดอยู่บนต้นไม้ โอ้แย่จัง เธอเป็นอะไรมากไหม ซินดี้ไม่เป็นไร ดิกซี่ช่วยเธอลงมาได้ แล้วให้เทรซี่พาเธอไปส่งที่อู่เพื่อซ่อมเล็กน้อย ส่วนเพอร์ซี่ก็รีบไปส่งไปรษณีย์ฉันว่าตอนนี้ใครๆคงได้ไปรษณีย์กันหมดแล้วล่ะ ดีจังที่ตอนนี้ทุกอย่างเป็นปกติแล้ว ดีนะที่ไม่มีอะไรรุนแรงเกิดขึ้นน่ะ
ใช่ แน่นอน ได้
เฮ้ย
เฮ้ย
ไม่เอานะ เธอจะจับบอลอย่างนั้นได้ยังไง
อืม
อืมเออ
ว้าว
ว้าว ก็ตอนเด็กๆฉันเคยเล่นอยู่ทีมจูเนียร์มาก่อนนะ อืม
อะเฮ้ย
อืมโอ้
เออโอ้เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย อ๋อ
เฮ้ตลกเป็นบ้า <laughs>